เราก็คือ
โดยสบายดีมื้อนี้ก็สนวนมากับบ่าวเอเพิ่นเนาะมาถ่าย
โดยสบายดีสบายดีสบายดี
พลังน้อย
ก็มา
<laughs> โดย
น้องๆคนเป็นตาแพงหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็ไปถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้สบายดีแม่สบายดีสบายดีพ่อโดยโดยป้า
ก็มาเบิ่งน้องๆสองคนนี่แล้วนี่
เบิ่งตัวจริงบัดนี้นะ
ตัวจริงเลยบัดนี้เห็นคักๆสัดๆเลยบัดนี้ฮะ
เออตัวจริงเสียงจริงนี่นะ ป้าเป็นคนหลังเลยบัดนี้นะ
คนดังแล้ว
บ่ล่ะอื
คนดังในเมืองลาวเลยมื้อนี้ฮะ
ม โดยโดย
สิดังตลอดบ่เนาะเนาะ
ดังแท้แล้วคนงามเฮ้ยขาวจั๊วะเนาะเพิ่นเนาะอื
เมื่อเฮือนลูก
ม
เมื่อเฮือน
แต่น้อยออกมาก็เป็นแบบนี้บ่แม่
ธรรมดาเลย
โอ้
แต่ว่ามันออกมาเฮารู้จักแต่ว่าผมนี่มันดอน
โดยโดยโดย
โตมันทางธรรมดาคือเด็กน้อย
สีแดงแดง
โดยโดย
เด็กน้อยธรรมดาเนี่ยแหละบัดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เปลี่ยน มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันก็ขาวขึ้นขาวขึ้นบัดนี้
โดย อื มช่างเป็นเนาะเพิ่นเนาะ
เริ่มมาจากความแห้งมันขาว อันนี้มันตากแดดนะมันแดงคันมาเลยตากแดดในตอนเช้ามันสีขาวกว่านี้เอง
โดย ขออนุญาตเด้อล่ะเบิ่งใบผิวเพิ่นก่อนโอ
อ่ะจับเลย ผิวก็ธรรมดาคือผิวเฮานี่แล้วมันแน่นดีใดบ่แม่นว่ามันสีเหนียวมันสีสังอือ
้ โดย แน่เนาะคล้ายๆอัน หนังหนาๆนะ
เออคือกันกับนางเฮานี่ค่ะ
ของเพิ่นนี่ล่ะ หักแน่อืม
แน่น
ช่างเป็นแท้ด่านี่พ่อแม่บัดคนลาวลูกเป็นพลัง
พ่อแม่ลาว
<laughs> อืมบ่ล่ะ
พลังที่เว้าแล้วก็
เห็นหุ่งอยู่บ่ลูกเห็นหุ่งอยู่บ่
เห็นหุงบ่ลูก
ฮะเห็นอยู่บ่
เห็นเห็นปะลองอ่านดิลูกเห็นหุงบ่ลูก
เห็นบ่
ตอบดิ
ป้าทั้งเบิดจักคนซะแม่ลูกเจ้า
สี่คน
อืมสองคนนี่แหละ
สองคนนี่แหละแปลกว่าหมู่หลาย
โดยโดยโดย
ไปใส่กระดัง ไปใส่กระดังนะมีสิคนอยากโอ้ม
เอาอยากได้อยากได้โทรศัพท์เพิ่นว่ะ
โดยโดย
เอออยากได้โทรศัพท์
อืมโดยโดย
เดี๋ยวนั่งดีๆคันอยากได้โทรศัพท์ไอ้สิซื้อให้นั่งดีๆค่ะ
โอ้เพิ่นอยากได้โทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์
โทรศัพท์ดิ้นนี่บ่
โทรศัพท์ดินธรรมดานี่แหละของเด็กน้อย
ป้าขี้มูกโป่งบ่ล่ะนะ
อุ้ยเอาไปเสร็จเลยลูกเอาไปเสร็จมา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 
<laughs> อืมอันนี้ชื่อหยังสาผู้ชายนี่
อันนี้เราดอนโพไซอันนี้ค่ะ
เออชื่อรอน
ดอนโพไซอันนี้
โอ้เพิ่นสิเอามือวางตาตลอดเนาะนี่เนาะอยากเบิ่งบ่ลูกเอาเด้อๆๆๆ
น่าน่าน่านั่นจับกองเลยค่ะหันเป็นคักๆแล้วบัดนี้ค่ะ
อยากเบิ่งบ่นี่เอาจุ๊ๆๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่าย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 เอื้อยฮะโอ้ยิ้มบานยิ้มบานยิ้มบานโอ้เพิ่นสิจับโลดนี่เนาะ
จับเราได้เห็นหูเราจะจับ
โดยโดย
เฮียรถ
เราได้
โดยอื
อยากจับอยากเขี่ย
มเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่โอ้อันนี้มาเบิ่งอะมาเบิ่งแม่ฮะแม่งามบ่
เบิ่งทางหน้านะคะ
แม่งามบ่
ต่างแต่ว่าคันว่าเขาอยากดอมเราเขาอยากจูบปาก
โอ้โดยโดยโดย
คันด้อมแม่นะด้อมโจ๊กคักๆโลด
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้
ให้ด้อมมัดด้อมแก้มด้อมหน้าผากด้อมคอด้อมปากจบแล้ว
โดยโดย เบิ่งลูกเบิ่งโดย
กาวจ้า
อ้าเพิ่นนี่เนาะเบิ่งนะลูกเบิ่ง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 กดอันนั้นมันนี่เบิ่ง
นั่นกดโทรศัพท์แล้วค่ะ
โอ้ เออ เป็นหยังคือว่ากวดบ่ได้
เอาเขากวดสายตาบ่ได้อยู่พี่ค่ะ
ไปทางไหนน่ะ
อืม โดยโดย
เออมันบ่ครบพุ่นอยู่แขวงพุ่นเขาแนะนำให้ไปกวดอยู่แขวงพุ่น
โดยโดย
เบ้าเบ้าเมื่อนั้นได้นี่ ฮะเมื่อนั้นเบ้าบ่
โอ้เฮากายมาเห็นอยู่เฮาบ่ได้แวะ
เมื่อบ่
เออมาแต่ซีนอพุ่น
บ่เห็นแต่คลิปแม่นเห็นแต่คลิปเบาแซนกับเบาจิตเพิ่นเอาลง
เมื่อนั้นเบ้าบ่ แพง
เออเพิ่นนั่นแหละ
อื
ที่เมื่ออยู่น้ำเบ้าเต้
อารมณ์
มโดยโดยโดย
อย่าดื้อ
เมื่อนะ
ชื่อน้องหยังอันนี้น่ะ
ซื้อดินหันบ่ซื้อนางขาว
แม่น นางขาว
เมื่อบ่
นางขาว
อายุจักปีแล้วใช่ไหม
สี่ปีแล้วนั่งลูกนั่งนั่งนั่งใจหูหัน้งามๆหัน
โอ ชมชื่อดีเนาะ ชื่อนางขาวก็ขาวแท้ขาวว่าปลาเอียงล่ะนี่อ้า <laughs> ยังนี่เบิ่งยังนี่ หึ
มันนี่ก็มากับสาวนวลเนาะวันนี้เนาะสาวนวลคนชื่อเนาะ
ปลาเพิ่นดึงคนบ่นี่น่ะ โอ้ โดยโดยโดย ปลาบ่ล่ะเห็นแต่น้ำคลิปเขาอันนี้ตัวจริงโดดปลาเด้อ
ขาวคักบ่
ชะอืมมึงนี่เฮ้ย
เอาไปเป็นน้องกัน
อืม โดยโดยโดย
น้องหรืออ้ายว่านั่น
อัน อันนี้เป็นอ้ายบ่
อันนี้หักสามปี
โอ้โอ้บ่เจ็บเบิ่งเลยเฮ้ย
เอ้ยมาขนาดโทรศัพท์นะฮะ
เบิ่งบ่ลูกเบิ่งบ่เด้เด้เด้นี่ถ่ายแม่เจ้านี่
โทรศัพท์ตัวเองหัน
นี่ถ่ายแม่เจ้านี่
แจ๊กเอาไปจมน้ำยามใดพัดจิใส่พอเอาไปเบิ่งเอาโก้
นี่นี่นี่ถ่ายแม่เจ้านี่เห็นบ่เห็นบ่แม่เจ้านี่
ยว่าจอเสื่อมมาแล้วนี่มันใส่บ่ได้
ให้อยากได้โทรศัพท์เขาให้โทรศัพท์แล้ว
เห็นบ่ เห็นแม่เจ้าบ่
ไปจมน้ำที่
โอ้เพิ่นบ่ย้านคนเนาะ
บ่ย่านคนได้บักอันนี้ใดดื้อขนาดเก่ง
เอ อ ผู้นี้ผู้นี้เป็นน้องผู้นั้นเนาะ
เออเป็นน้องผู้นี้เป็นเอื้อยผู้นั้นมันสี่ปีกว่าแล้ว
โดยโดยอื มเห็นบ่แม่เจ้าลูก เห็นบ่
ผู้นี้มันห้ากะ
เห็นเอ
สามปี
อเพิ่นเว้าเป็นเนาะ
สามปีเต็ม เห็น
โดย <laughs> ดีเออ งามบ่เลย งามบ่เลย ฮะ
บอกนะจ๊ะได้ดุงามอ่ะ
งามบ่เลย
งาม
อู
งามไง
้เพิ่นนี่เนาะเพิ่น ปลาไอ้พลังได้นี่นะโนโน่ได้นี่นะ ไปเรียนภาษาเด้อ อืม อืมปันกันล่ะปันกันลูกปันกัน
อ่ะ
อันนี้อันนี้โอ้แซ่บตัวนี้อ่ะ
อ่ะนี่ ได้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 อ่ะหันอ่ะ
ของเอื้อยบ่กินบ่เบิดบ่
เออ
อื
กินตะนานลูกอันนี้ของเอื้อยลูกของเอื้อย
ม
เออกินแล้วลูกกินแล้วเด้อ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเออ
อื มบ่ละ ใหญ่มานี่พ่อส่งเรียนได้นี่เนาะกับแม่นี่
ที่ให้มันเฮียนนั่นแหละ
เรียนภาษาโลดแล้วนี่
จังหวะนี่แหล้ว
เออ
คันเข้าอันเก่งหันเสียเฮียนภาษาให้เฮียนไปตลอดเลยได้คันเพิ่นเก่งหันน่ะคันว่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนี่ยเฮ็ดบ่ได้แล้ว
แม่นแม่น เรียนภาษาเด้อนี่น่ะ เลย
ให้เพิ่นเฮียนแล้วก็เพิ่น
อืม
แต่ว่าภาษานั้นนั้นนี่เฮาพัดบ่มันบ่มีอันนี้คนอยากได้เท่านั้นเท่านี้นั่นน่ะ
หาเงินได้แล้วก็แล้วแต่ใจเพิ่น คนซุมื้อนี่คันเว้าเรื่องเฮียนนี่ก็สิเสียหลายอยู่
โดย ก็ใช้เงินหลายเนาะ
ใช้เงินหลายเฮาใช้ซ้ำเฮามีคันเว้าจังซั่นซะเฮามีซ้ำได้เฮาใช้ซ้ำนั้น
อืมโดยโดย
เฮาบ่มีค่ะเขายอมบ่ในนั้นซะ
โดย
คันว่าเพิ่นภาครัฐเพิ่นช่วยเหลือก็อิงตามตอนนั้นให้เพิ่นเฮียนอย่างโดยดี
โดยโดย อืม
เพิ่นสิไปฮอดไสก็แล้วแต่ใจเพิ่นแล้วเพิ่นใหญ่แหละ
โดยโดย
แต่เฮ็ดนานั้น เฮ็ดบ่ได้แล้ว
มันออกแดดนี่มันสิโพงขึ้นมันสิเป็นน้ำนองแล้วมันสิเป็นยางเลือกมันแตก
อืม เพิ่นน่ะบ่
เออมัน
เออแพ้ผิวเพิ่นเนาะ
แพ้ผิวขนาด
อืม
ออกแดดหรือหน้าตาโอ้ยสีชมพูหมด
โดยโดย
มาไปไหนแล้วลูกเด้อ
แต่เขาตากแดดเออหึงก็ว่านั้น
อืมไปไสเขาก็ว่าลูกเจ้าอยู่บ่นี่บ่
เขาถามบางคนว่าลูกเจ้าจะบอกเขาว่าเออลูกคอยบ่เชื่อเขาว่าลูกสาวเจ้าเขาว่าเอ้าก็บ่ได้มีลูกสาว
อืม อื ม บ่เฮากลายมามื้อนั้นก็คิดว่าจะมีลูกสาวได้เอาผัวต่างประเทศบ่เฮาคิดอยู่เฮาก็เลยบ่ได้แวะนะเพราะว่าไปพ้าวมาพ้าวมื้อนั้นน่ะ
เออเจ้าเจ้า
อืมบ่ล่ะ
ให้น้องเนี่ยได้อลูก
แต่ว่าต่างกันกับพ่อกับแม่เนาะ พู้นน่ะพ่อก็ได้
พอกระดับ
<laughs> โดยแม่ก็ดำเนาะ
อ๋อกระดำแม่กระดำหมด
อืมเพิ่นบัดออกมาบัดขาวจนดอน
เช้าที่เพิ่นสองคนนี่
อือๆๆโดยโดยโดย เพิ่นอยู่ได้แต่ในในเรือนเนาะ
อยู่ได้แต่ในเฮือนแต่ออกไปลิ้นก็ข้าวหนึ่งก็เข้าไป
อืม คือกันบ่สองคนน่ะ
ผู้นี้หันออกไปได้แต่ว่าผู้น้องมันแพ้ร้ายผู้นั้น
อื ม โดยโดยสายตาสั้นเนาะ
แสบบ่ลูก
โดยอืม ไปได้เข้าในเรือนได้บ่น่ะเนาะ
จ้ะ
เรานี่
อืมเพิ่นก็ได้ <laughs> ออกมาแล้วแม่ล่ะน่ะเด้อเมื่อป้าเด้อเด้อ
เอ้ย ห้าม
เมื่อป้าเด้อเมื่อป้าเด้อเด้อเจ้าบ่อยากได้โทรศัพท์บ่
ทำเบยเบยมาโทรศัพท์มาลูก
<laughs>
ทำเอ้ย โทรศัพท์ลูก เอ้ย
อืม
ย่ำเออดิคานไว้คืออีช่างเอ้ย
อื มด่าไปใส่ชุดแดงมาเห็นเจียวเนาะน่ะเนาะ คนขาวใส่หยังก็งาม อืม
โอ้เมื่อนี้ฮอดชิโน่เลย
นี่ได
บ่เมื่อนี้ฮอดชิโน่
โอ้ข่อยน่ะบ่
อ๋อ
บ่ บ่ได้ฮอดชิโนปานใดพออันเทิงชิโนมาพี่
เออ
ภาคชิโนมาซิมอันทางเข้าวันซิมเฮืองเด้จักบ่
ทางเข้า
เส้นมันใหม่แม่นเฮาอยู่บ้านโคกใหญ่
ทางเข้าที่บ่เทืองบอนพอตาแมวตาบ่
เฮาบ่ฮู้แม่ตาพ่อตา ซิมเฮืองบ้านอันนี้บ้านใหม่พินพินเหนือพินใต้เด้
เออ
เจ้ารู้จักบ่
กับค่ายทหารหั่นบ่
แม่นแม่นแม่นเจ้าเคยไปอยู่บ่
บ่น้องสายเพิ่นอยู่หั่น
น้องชายเขาก็มีอยู่
เออเฮาก็บ่รู้เลาเป็นทหารบ่
เป็นทหาร
โดยโดยสิแม่น
ไปไปเอาโทรศัพท์อยู่รถได้โทรศัพท์อยู่รถโห
โดยโดยโดย
ไปไปเอาไป
อืมเพิ่นบ่ย้านคนเนาะ
บ่บ่ได้ย้านไผ
โดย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  อืม <laughs> บ่ย้านคน
บ่ย้านคนค่ะ
อืม
กินอิ่มแล้วบัดนี้
แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
บอกเลยนี่ลูกแซ่บบ่
<laughs> โอ้ยแซ่บ
ก็น่าน่าจะป้านั่น
ก็ย่างไปบ่ถึกเติบเด้อเนาะ อืม <laughs> ไปหาอ้ายเด้
เสื้อผ้านี่ไปเมืองซอนพระเจ้าให้
เลยเลยอืม
เพราะว่าเล็กน้อยมีหลายคนเยอะแต่ว่าเขาบ่ให้ฉันเห็นเล็กน้อยสุนี้หั่นจักจังได้จะเก็บให้โลด
อืมขอให้รถเป็นตะเพงเนาะล่ะเป็นตะเพงนะฮะ
เป็นตาเพงเป็นตาฮักใครเห็นก็อยากจับอยากได้อยากอุ้มกันสิเว้าก็ได้
อื ม โดยโดยโดยอืม
ผู้นี้ก็ได้เกิดช่อง
ไปกินกอกเขาบ่ได้กวดสายตาเมาที่โซเล่กันผู้นั้นถามผู้นี้ถามก็เลยเว้าก็เลยซายอยู่หั่นแหละคันสิเว้าก็ได้แว่หั่นแว่นี่บ่ได้อึดคนอยากถาม
<laughs> อืมคนดังเลยคนดังได้นี่
คนดังหรือไปใส่คนก็แซวอยู่แซวแซวอยู่
เอ้ยเป็นดาราน้อยได้นี่นะ ดาราพลังได้จังหน่อยนี่
แนวหยอกแนวนั้นแนวนี้บ่พอว่าสิเมื่อง่ายคันได้ไปเลยก็ได้
อืม เลยเลยอืม
มาก็จนค่ำ
บ่ได้ เลิกได้ล่ะนะป้าผู้วิ่งไปวิ่งมาอยู่
อ่อนนี่มันเริ่ม
เห็นบ่หั่นเริ่มแล้วบัดนี้
อ่าเดิมเด้อเนาะคือว่าค่ำได้มุ้ยเสียงแดกกะเดือบบ่เพิ่นน่ะ
เริ่มแล้ว จังหวะคันบ่ตะเวนตกผู้ตะเวนตกผู้ก็เศร้าเรื่อง
อื ม โดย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 
ดูกินดีๆลูกกินดีๆอิ่มแล้วบ่
อืม <laughs>
ไปไหน อร่อยสุดๆแล้ว
เนาะอืมต่างกับพ่อกับแม่ดีดอก
บอกบอกบอกภาษาได้บอกอร่อยสุดๆนะสาวบอก
แซ่บบ่ล่ะแซ่บ
อร่อยสุดๆ
อร่อยสุดๆ <laughs> เลยอืม ลูกสาวผู้เดียวบ่
ลูกสาวผู้เดียวนี่
อืมเจ้าบ่ได้มีผู้ใหญ่เนาะ
บ่บ่ได้มีผู้ใหญ่ผู้หนึ่งก็ห้ากับสิบเอ็ดปีอายแบบอันนี้ค่ะ
มีแต่ผู้น้อย อืมผู้นี้ก็ลูก
นี่เด้ลูกกกนี่นี่นี่ลูกกกแหละอันนี้
ผู้นี้เนาะอืม
หากับเขาเวียด
คือต่างกันแท้นี่เนาะล่ะผู้นี้มันเป็นแบบนี้ผู้นี้ <laughs> อืม เนาะผู้นี้คือแม่นี่จ้อยน้อย
อ่าด้านหน่อย
นั่นคือพ่อได้นี่นี่ ฝรั่งน้อยนี่คือพ่อนี่
ผู้นี้มันสิเตี้ยเด้ผู้นั้นบ่ได้เตี้ยผู้นั้น
อืมโดยโดยโดย
ผู้นี้ผู้นั้นสูงกว่าผู้นี้มันเตี้ย
อืม ก็โอเคสาระเฮาก็ขอตัวลาก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้า
โดยโดย เอา ลาเอาเงินนะเอาเงินให้กันนะ ไอ้ลาไปซื้อนมเด้อลูกเด้อ
ได้ป่ะ
อ่ะซื้อนมมา ไปไปเยี่ยมอีกหลายเถื่อ
เนาะมาลูกเนาะมาทุก
ทุกจ้าโอ้ทู โอเคจ้ะนะ ไม่ชื่อนมเด้อ
โดยป่ะโดย
เพิ่นก็เว้าภาษาลาวเนาะ
โดย
โดยอืมเว้าเป็นเนาะอืม เมื่อป้าคนงามก่อนเด้อ
โดยป่ะ
โล
โดย
โดย
โชคดีเด้อ สวัสดีเด้อ
โดยเช่นกันเนาะ
ส่วน
โดย ลาคนงามก่อนเด้อ
โดย
สบายดีเด้อลูก
สบายดีป่ะ สบายดี
อีได้อยากได้หยังเลย
อยากได้ยังลูก
อยากได้หยังเลย
อยากได้ยังบอกเอื้อยดิ
ฮะ
อยากได้ยัง ได้ไหมเบิร์นเต้ได้
อยากกินแต่ขนมบ่
เสื้อผ้าหน้าแพ้บ่เอาบ่ลูก
<laughs>
เอา เอา
เอาว่าเสืองามๆน่ะ
เอา
เอา <laughs> บักหล่าเด้เอาวะล่ะ เอาโทรศัพท์บ่เบิ่นน่ะเออเอาอืมปันกันเด้อลูกเด้อ
เอาบ่ เอา ปันเอาปันเอา
อืมปันกันเด้อไปซื้อนมเด้อ โอเคค่ะ
อร่อยจะมัดอันนี้บ่ได้ว่านะ
โอเคแม่โอเค
โอเคได้ดูโอเคได้โอเคโอเค
โอเคดู บ่ภาษาฝรั่งเนาะ
โอเค
โอเคโอ้ เออโอเคโอเค
สัญญาตัวนี้สัญญา
อืม
เออตัวนี้สัญญา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่ได้เรียนได้อนี่เนาะ
ยังบ่ได้เรียน
อืมเลยเลยเลยเดี๋ยวเมื่อป้ากันเด้อล่ะเด้อ สบายดีลูก
โดยจ้ะ สบายดี
สบายดีงามๆดู
สบายดีงามๆเด้อลูกสบายดี
สบายดีทุ
สบายดี สบายดี
โดย
บ๊ายบายได้บัดนี้บ๊ายบาย
บายบายจุ๊บจุ๊บแม่
บ๊ายบายจุ๊บๆนี่นะบ๊ายบายจุ๊บๆ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเอาเตมือแม่จุ๊บเอาเตมือจุ๊บบ๊ายบายบาย บ๊ายบายบัดนี้บ๊ายบาย
โดย <laughs> เมื่อป้ากันเด้อสบายดีแม่
จ้าสบายดี
โดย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  สบายดีพอโดย โอเคสนะ
พอแล้วลูกกินลายยำยำ
<laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาเห็นตัวจริงเพิ่นแล้วก็อู้เป็นตาฮักตาแพงได้เนาะก็เห็นแต่คลิปนำอ่าเบาจิตเบาแสนเพิ่นเนาะสาวนวลก็มาเห็นตัวจริงมื้อนี้ก็เบาเอเพิ่น ก็เลยพากันถ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็เห็นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องกายไปกายมาก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นลูกสาวของเพิ่นเนาะคิดว่า อ่าเป็นลูกอ่าของน้องลูกสาวของเพิ่นเนาะหรือว่าเอาผัวต่างประเทศประเทศสาวนวลก็บ่ พาวนะไปก็พาวมาก็พาวก็บ่ได้แวะไถ่ถามเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็สาวนวลก็เลยมาไถ่มาถามเรื่องจริงของเพิ่น ก็ลูกเพิ่นแท้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ต่างผิวสีผิวสีหยังก็ต่างกับพ่อกับแม่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกพลังก็เพิ่นก็สิเอิ้นว่าว่าลูกพลังโลดแหละเพราะว่า อันลูกสาวลูกชายเพิ่นก็คือพลังน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็น้องเพิ่นก็เป็นตาฮักตาแพงได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ ก็โอน้องเพิ่นก็คือสิบ่เห็นหุ่งเนาะน่ะอันตาเพิ่นก็บ่เห็นหุ่งแม่เพิ่นว่าว่าให้อยู่ทางในบ้านน่ะสิเห็นแน่เนาะถ้าว่าบ่อยู่ในบ้านน่ะบ่เห็นเนาะน้องก็สิอัดตาอยู่ประจำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะ ผู้ใดอยากช่วยอุปถัมภ์น้องก็ติดต่อมาช่องสาวนวลสดชื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยหยังแหน่เนาะเสื้องามเกิบงามก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้อยากช่วยเนาะ ก็พ่อแม่เพิ่นก็ลูกส่ำกันเนาะสองคนก็ส่ำพาเพศบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ เอาว่ามันหญิงคือกันน่ะ
อย่าลืม
ส่ำพาเพศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวนวลเนาะวันนี้ก็สาวนวลขอตัวลาก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี